รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคง วันนี้พบกับบอกเล่าข่าวกฟก.มอบเช็คโครงการฟื้นฟูเช็คชำระหนี้และโฉนดที่ดินคืนเกษตรกร จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดอำนาจเจริญ กองทุนฟื้นฟูนำเสนอภาพการทำงานของกองทุนในเชิงนโยบาย และการทำงานเชิงยุทธศาสตร์ พบกับผู้บริหารของกองทุน คุณรัชดาพรแก้วสนิทประธานกองทุน คุณจารึกบุญพิมพ์ ประธานกรรมการจัดการหนี้ และนอกจากนี้ยังพบกับคุณสมยศพิรามคำรองเลขาธิการรักษาการในตำแหน่งเลขาธิการกองทุน พูดถึงกระบวนการบริหารจัดการด้านการช่วยเหลือเกษตรกร คุณมนัสวงจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานจัดการหนี้ของเกษตรกร พูดถึงความช่วยเหลือด้านการจัดการหนี้รวมไปถึงการทำงานของหน่วยงานสาขา ในพื้นที่เขตรับผิดชอบของจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดอำนาจเจริญ เจาะใจเกษตรกรกับปัญหาต่างๆ ที่ทำให้กองทุนต้องเข้าไปช่วยเหลือ ต่อไปนี้เป็นเนื้อหาของรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงมาแล้วครับเช้าๆแบบนี้ 6:30 นจนถึง 7 โมงเช้าที่ช่อง Nation TV 22 แห่งนี้ครับ เรื่องของพี่น้องเกษตรกรปัญหาหนี้สินนะครับ แล้วก็ที่ทำกินไม่มีโฉนดนะครับ วันนี้นะครับ ทางกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเข้าไปหาพี่น้องเกษตรกรจนได้สิ่งดีๆเข้ามามีปัญหาต่างๆ ทางนี้จัดการให้กองทุนลุยไปทุกที่ครับ เรื่องราวต่อไปนี้นะครับ บอกเล่าข่าวกฟก.นะครับ เป็นเรื่องราวเนื้อหาที่จะไม่มอบเช็ค และก็โฉนดที่ดินนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดอำนาจเจริญเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้เลยครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีประธานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเป็นประธานในพิธีมอบเช็คโครงการฟื้นฟูเช็คชำระหนี้และมอบโฉนดที่ดินคืนให้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูจังหวัดอุบลราชธานีณ สุนีแกรนด์โฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมในครั้งนี้มีโครงการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรที่ผ่านความเห็นชอบ 13 โครงการ มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 273 ราย 13 กลุ่มองค์กร เป็นเงินรวมกว่า 11,330,000 บาท มอบเช็คชำระหนี้แทน 3 สหกรณ์เป็นเงินรวมกว่า 30,790,000 บาท มอบโฉนดที่ดินและใบประกาศเกียรติคุณให้เกษตรกรที่ชำระหนี้ครบตามสัญญา 30 ราย สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีมีองค์กรเกษตรกร 1,043 องค์กร สมาชิก 23,909 ราย ได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการฟื้นฟูอาชีพแล้ว 194 โครงการ งบประมาณ 22,180,000 บาท โดยในปีงบประมาณ 2564 ได้รับการอนุมัติโครงการฟื้นฟูเพิ่มเติมจำนวน 13 องค์กร 13 โครงการ เป็นเงิน 11,330,000 บาท ด้านการจัดการหนี้ได้รับการชำระหนี้แทนจำนวน 408 ราย จำนวนเงิน 85,200,000 บาท รักษาที่ดินให้เกษตรกรได้ถึง 303 แปลง และโอนหลักทรัพย์คืนเกษตรกรที่ชำระหนี้ครบถ้วน 87 แปลง โดยในปีงบประมาณ 2564 ได้รับการชำระหนี้แทนจำนวน 33 ราย เป็นเงิน 33,400,000 บาท ได้รับอนุมัติปิดบัญชีจำนวน 30 ราย ที่จังหวัดอำนาจเจริญ ณ ศูนย์เรียนรู้ผักอินทรีย์เมืองทำเกษตรไร่ภูตะวัน ออร์แกนิกฟาร์ม อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมโครงการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรผ่านความเห็นชอบ 14 โครงการ มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 266 ราย 14 กลุ่มองค์กร เป็นเงินรวมกว่า 8,830,000 บาท มอบเช็คชำระหนี้แทน 3 สหกรณ์เป็นเงินรวมกว่า 2,830,000 บาท มอบโฉนดที่ดินและใบประกาศเกียรติคุณให้เกษตรกรที่ชำระหนี้ครบตามสัญญา 40 ราย พี่น้องเกษตรกรมาจากจังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดยโสธร มีองค์กรเกษตรกรจำนวน 925 องค์กร สมาชิก 112,128 ราย ได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการฟื้นฟูอาชีพแล้ว 253 โครงการ งบประมาณ 24,720,000 บาท และในปีงบประมาณ 2564 ได้รับการอนุมัติโครงการฟื้นฟูเพิ่มเติมจำนวน 14 องค์กร 14 โครงการ เป็นเงินจำนวน 8,830,000 บาท ด้านการจัดการหนี้ได้รับการชำระหนี้แทนจำนวน 892 ราย เป็นจำนวนเงิน 89,900,000 บาท รักษาที่ดินให้เกษตรกรได้ถึง 438 แปลง และโอนหลักทรัพย์คืนเกษตรกรชำระหนี้ครบถ้วน 210 แปลง โดยปีงบประมาณ 2564 ได้รับการชำระหนี้แทนจำนวน 16 ราย เป็นเงิน 4,700,000 บาท ได้รับอนุมัติปิดบัญชีจำนวน 132 ราย
นี่แหละครับคือกิจกรรมดีๆ ที่มีให้พี่น้องเกษตรกรครับ ตั้งแต่เรื่องของการมอบเช็คเพื่อฟื้นฟูให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ดีกินดีต่อไป และที่สำคัญที่สุดครับ เป็นการมอบเช็คเพื่อชำระหนี้นะครับพอชำระหนี้เสร็จปั๊บเกษตรกรก็ไปจ่ายหนี้จ่ายหนี้เสร็จปั๊บครับก็ได้โฉนดที่ดินกลับมา แล้วก็เป็นการมอบโฉนดที่ดินด้วย เรื่องราวดีๆแบบนี้จะมีให้ชมและให้รับรู้จากพื้นที่นะครับทั่วประเทศนะครับ พักเบรกก่อนนะครับ ช่วงหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรอย่าลืมติดตามชมครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีพี่น้องในพื้นที่อำนาจเจริญและก็ยโสธรได้มีการปิดบัญชีชำระหนี้ครบตามแผนที่ทำไว้กับกองทุนนะครับ วันนี้เราก็มามอบทั้ง โฉนดที่ดินนะครับ10 กว่ารายได้แสดงให้เห็นถึงการมี ความรับผิดชอบ
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หรือกฟก.พร้อมกับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่ดูแลองค์กรเกษตรกรจากสถานการณ์โควิด -19 ชวนสมาชิกองค์กรเกษตรกรทุกกลุ่มกิจกรรม ติดต่อสำนักงานสาขาประจำจังหวัดเพื่อรับการช่วยเหลือ จัดทำแผนโครงการเปิดพื้นที่ขายสินค้าให้กับสมาชิกองค์กรเกษตรกรในสังกัดสำหรับสินค้าขององค์กรเกษตรกร กลุ่มทำสวนเกาะเกร็ด เป็นการนำใบรางแดงมาแปรรูป ภายใต้ชื่อ ใบชารางแดงมงคล หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อได้ทาง 0917212822 หรือ 0918732283 ได้เลยค่ะสำหรับองค์กรเกษตรกรสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 02-158-0342 ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงนะครับ ทีมกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเข้าไปที่จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ลุยตามนโยบายนะครับที่เข้าถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับ ไปเจอปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับ เข้าไปปั๊บนะครับ เข้าไปนั่งคุยและสนทนากันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอาไว้เราถือหนี้ให้จนเป็นทรัพย์สิน ทุกปัญหานั้นมีทางแก้เรามาช่วยกันดูแล
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะคะ ก็อย่างที่ท่านทราบอะค่ะว่ามีงานใหญ่ๆอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือเป็นงานฟื้นฟูอาชีพ นั่นก็หมายถึงว่าพี่น้องที่เป็นสมาชิกเราพี่น้องเกษตรกรที่เป็นสมาชิกเราเนี่ยนะคะ งานสำคัญก็คือท่านต้องทำอาชีพการเกษตร เมื่อมาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยเราก็ให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะคุยกันในกลุ่มของท่านว่า ท่านจะทำอาชีพการเกษตรนี่ทำอะไร ไม่ว่าจะเลี้ยงสัตว์หรือเพาะปลูกก็ได้นะคะ ท่านก็คุยกันว่าท่านจะทำอะไร แล้วก็เขียนแผนเขียนโครงการมาเสนอให้กับทางสำนักงาน สำนักงานก็จะช่วยกันดูช่วยกันพิจารณาดูความเหมาะสมดูความเป็นไปได้ แล้วเรามีอนุกรรมการระดับจังหวัด ซึ่งประกอบไปด้วยผู้แทนภาคเกษตรกร แล้วก็หน่วยราชการผู้แทนหน่วยราชการ แล้วก็ผู้แทนภาคประชาชน ที่จะช่วยกันดูกลั่นกรองนะคะ ก็มีหน้าที่กลั่นกรอง แล้วก็ลงไปช่วยดูความเป็นไปได้ ถ้าเห็นว่ายังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ไม่เหมาะสม ก็จะไปแนะนำท่านให้ท่านพัฒนาโครงการ อย่าไปจ้างใครเขาเขียนนะคะท่านต้องคิดเอง สมาชิกคิดเองเลยว่าอยากจะทำอะไร อยากจะเลี้ยงสัตว์อยากจะเพาะปลูกทำอะไรก็ได้ ท่านเขียนมาแล้วเราก็ช่วยกันพิจารณา เมื่อผ่านจังหวัดมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็เสนอเข้ามาที่ สำนักงานใหญ่ ถ้าเป็นโครงการไม่เกิน 500,000 เลขาธิการนะคะ ก็จะเป็นคนพิจารณาอนุมัติเงินให้ แต่ถ้าเกินนั้นต้องเข้ากรรมการบริหารก็ฝากท่านว่าดูกิจกรรมที่หลายคนได้ประโยชน์ ให้กลุ่มมีส่วนร่วมให้มากที่สุด แล้วก็พิจารณาความเป็นไปได้
หลักเกณฑ์เราก็คือว่าอันดับแรกต้องเป็นเกษตรกรนะครับที่เป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับสอง เกษตรกรผู้นั้นจะต้องขึ้นทะเบียนหนี้ โดยนำหนี้ที่ในระบบทั้งหมดเนี่ย มาขึ้นไว้กับกองทุนนะครับ หลังจากขึ้นทะเบียนแล้วเสร็จแล้วก็จะมีขั้นตอน การกลั่นกรองหนี้จากอนุกรรมการจังหวัด ผ่านให้กรรมการจัดการหนี้ ขึ้นสู่ กรรมการกองทุนรับรอง ซึ่งมีท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นประธาน เมื่อผ่านความเห็นชอบของท่านจุรินทร์แล้ว รายชื่อเกษตรกรรายนั้นก็จะกลับมาที่สาขา สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการจัดการหนี้ได้เลยนะครับ ปัจจุบันเราสามารถที่จะ จัดการหนี้ได้ในวงเงิน ถึง5 ล้านบาทนะครับ ซึ่งในอดีตไม่เคยมีนะครับ แต่ยุคนี้เราแก้ระเบียบ ขอให้ช่วยจัดการหนี้ของเกษตรกรได้ถึง5 ล้านบาทแล้วครับ
ในนามกองทุนนะครับก็ได้มา พื้นที่2จังหวัดก็คือพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับซึ่งก็มา3ภารกิจเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือ1ก็ชำระหนี้ ซื้อหนี้จ่ายเงินซื้อหนี้นะ ก็กิจกรรมที่2ก็จะเป็นเรื่องของมอบเงินให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ได้กู้เงินจากเรา ภารกิจที่3ก็จะเป็นเรื่องของการมอบโฉนด และใบประกาศคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้ชำระหนี้ไปแล้ว ทีนี้ก่อนจะมาถึงวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะนำเรียนนิดหนึ่งในเรื่องของกระบวนการฟื้นฟูนะครับอย่างเช่นพี่น้องได้ รวมตัวกันเป็นกลุ่มเสร็จแล้วมีความประสงค์ที่จะทำโน่นทำนั่นทำนี่ก็เขียนโครงการเขียนโครงการเข้ามาว่าจะเลี้ยงอะไรจะปลูกอะไรจะทำที่ไหนจะทำเมื่อไหร่ด้วยงบเท่าไหร่ นะฮะเขียนเป็นโครงการเข้ามาแล้วก็ผ่านกระบวนการ กลุ่มกลั่นกรองไปกลั่นกรองไปอะไรให้หมดเสร็จแล้วก็ สักจังหวัดก็กลั่นกรอง พอกลั่นกรองเสร็จผ่านจังหวัดก็ส่งเข้าไปในสำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่ก็ไปดูไปคลี่ดูว่าถ้างบมันเกิน500,000ก็ต้องส่งให้บอร์ดบริหาร ถ้างบไม่เกิน500,000ก็เสนอเลขา อนุมัติ อันนี้กระบวนการของงานฟื้นฟู ซึ่งในคราวนี้เราก็มอบ จำนวนเงิน ที่อำนาจเจริญก็ 14 โครงการที่ทางอุบลก็เป็น 10 โครงการเหมือนกันนะเป็นเงินก็รวมๆ20 กว่าล้านนะที่ให้ไปนะ ก็ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะเองในวันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนที่ ร่วมคณะรัฐบาลนะครับ ได้ มาเป็นกำลังใจและมาเยี่ยมชมกิจกรรมของพี่น้องเกษตรกรด้วยนะก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับ
วันนี้เรามาพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แล้วเราก็มาทำกิจกรรมในการมอบโฉนดคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ทั้งจังหวัดอำนาจเจริญและก็ยโสธรด้วย ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่กองทุนฟื้นฟูเมื่อเราชำระหนี้แทนเสร็จ เกษตรกรก็มาทำแผนเช่าซื้อ ที่ดินคืนไปนะครับ โดยแผนเช่าซื้อนั้นก็จะอยู่ไม่เกิน 20 ปี นะครับ สำหรับกองทุนฟื้นฟูก็เป็นข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรอีก เมื่อกองทุนชำระหนี้แทนแล้ว วันนี้ก็ไม่มีดอกเบี้ยไม่มีค่าปรับ กองทุนชำระเงินเท่าไหร่พี่น้องก็มาเป็นหนี้กับกองทุนฟื้นฟูตามจำนวนเต็มนั้น แล้วก็มาทำแผนชำระไม่เกิน 20 ปี ซึ่งวันนี้ก็มีพี่น้องในพื้นที่อำนาจเจริญและก็ยโสธร ได้มีการปิดบัญชีชำระหนี้ครบตามแผนที่ทำไว้กับกองทุนนะครับ วันนี้เราก็มามอบทั้ง โฉนดที่ดินนะครับ10 กว่าราย แล้วก็เป็นหนี้บุคคลค้ำประกันที่ชำระครบแล้ว เราก็ได้มีการมอบใบประกาศเกียรติคุณ เพื่อเป็นการแสดงถึงความชื่นชมยินดี แล้วก็ได้แสดงให้เห็นถึงการมี ความรับผิดชอบ ต่อ การชำระหนี้คืนกองทุนนะครับ นี่คือทำให้เห็นว่าพี่น้องเกษตรกรเมื่อเขามีโอกาสได้รับการฟื้นฟูตัวเองแล้ว เขาก็จะกลับมาชำระหนี้คืนให้กับเจ้าหนี้หรือให้กับกองทุนฟื้นฟู อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบของพี่น้องเกษตรกรนะครับ กองทุนฟื้นฟูของเรานะครับ เราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ เราจำเป็นจะต้องมีองค์กรเครือข่าย หรือมีพันธมิตรในการทำงานในพื้นที่นะครับ จะเห็นได้จากกองทุนฟื้นฟูเรามีอนุกรรมการจังหวัดนะครับ ในจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยจะมีอนุกรรมการทั้งหมด 17 ท่านนะครับ รวมหัวหน้าสำนักงานกองทุนด้วย ส่วน 16 ท่านนั้นก็จะมาจากการสรรหากันนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม 1 ก็คือภาคราชการ 2 ภาคเอกชน 3 ภาคเกษตรกร ซึ่งกลไก 3 ส่วนนี้เขาจะร่วมมือกันในพื้นที่เพื่อลงพื้นที่ไปพูดคุยเจรจากับพี่น้องเกษตรกรกับเจ้าหนี้เกษตรกร หรือรวมทั้งเรื่องการระดมความคิดเห็นในการแก้ปัญหาฟื้นฟูอาชีพอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือเขาเรียกว่าการบูรณาการองค์กรในพื้นที่หลายๆหน่วยงานมาร่วมกันในนามของอนุกรรมการจังหวัด ก็จะเข้ามาสู่การแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างยั่งยืน แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ของกองทุนนะครับผม
เมื่อชีวิตไม่มีทางออกมันเจ็บมันช้ำมันชอกเสียจนไม่มีทางไป หน้าลมหน้าแรงหมดแรงทั้งกายทั้งใจเลี้ยวมองพื้นหน้าพื้นไร จะทำยังไงกันดี
นี่คือเนื้อหาและกรอบการทำงานของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับที่ลงพื้นที่แล้วก็ไปคุยไปเสวนากันนะครับเป็นทีมงานผู้บริหารที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจว่าวันนี้นะครับกองทุนฟื้นฟูเข้าไปช่วยเหลือจริงๆครับพักเบรกก่อนนะครับช่วงหน้านะครับจะเจาะเรื่องของเกษตรกรในพื้นที่ว่าปัญหาต่างๆเรื่องหนี้เรื่องปัญหาที่ดินเรื่องต่างๆเกิดขึ้นอย่างไรนะครับพักเบรกก่อนแล้วมาเจอกันครับ
ในฐานะที่ เป็นเกษตรกรนะคะ พูดแล้วมันตื้นตันใจทางรัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งเรา
ถ้าเราไม่มีกองทุนนี่ หายหมดแล้วครับที่ไม่เหลือเลย นี่ดีใจมากครับ
ผู้บริหารสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเข้าร่วมกิจกรรมพบพี่น้องเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่สาขาย่อยจังหวัดสมุทรสาครซึ่งประกอบไปด้วยนางรัชดาพรแก้วสนิทประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนายสมยศพิรามคำรองเลขาธิการรักษาการในตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรโดยครั้งนี้ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรเสรีตำบลโรงเข้อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครสาขาจังหวัดสมุทรสาครได้รายงานการทำงานของหน่วยงานย่อยของกฟก.ร่วมกับกลุ่มเกษตรเสรีด้านนายหยัดพันธสรประธานกลุ่มเกษตรเสรีได้เปิดเผยว่าถ้าไม่มีกองทุนเข้ามาช่วยเหลือก็ไม่มีวันนี้วันที่มีความสุขก็เริ่มหมดหนี้นอกจากนี้กองทุนยังสนับสนุนงบประมาณให้กลุ่มเกษตรเสรีได้พัฒนาในเรื่องสินค้าเกษตรทั้งเรื่องการเลี้ยงปลานิลและปลาสลิดทำให้มีรายได้ที่มั่นคง
กฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับยังเกาะติดอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญนะครับผมวันนี้นะครับเราไปเจาะใจหัวหน้าสาขากองทุนนะครับแล้วก็เจาะใจพี่น้องเกษตรกรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอาไว้เราซื้อนี่ให้จนเป็นทรัพย์สิน ทุกปัญหานั้นมีทางแก้เรามาช่วยกันดูแล
อุบลมีเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนนะครับ 1,000 กว่าองค์กรนะครับ มีสมาชิกทั้งสิ้น 260,000 รายนะครับ ในจำนวนนี้ก็จะ ได้รับการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพไปแล้ว 192 องค์กรนะครับ เป็นเงินงบประมาณ 92 ล้านบาทเศษนะครับ โดยเฉพาะ ล่าสุดนี้ก็จะ ได้รับการอนุมัติเงินกู้ยืม เงินโครงการนะครับ 11 ล้านบาทเศษนะครับ สำหรับ การแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินของเกษตรกรนะครับ จะมีเกษตรกรมาขึ้นทะเบียน กับกองทุนฟื้นฟูทั้งสิ้นนะครับ 9,000 กว่ารายนะครับ มูลหนี้ประมาณ 98 ล้าน แยกเป็นหนี้ธกส. 4,000 กว่ารายนะครับ หนี้สหกรณ์การเกษตร 3,000 กว่าราย นอกนั้นก็จะเป็นหนี้สถาบันการเงินอื่นๆนะครับ สำหรับการแก้ปัญหาหนี้สินนะครับ เราก็จะเข้าไปชำระหนี้แทนในรายที่เป็นหนี้เร่งด่วนก่อนนะครับ เกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกับเราส่วนใหญ่จะเป็น มีประกอบอาชีพทำนาเป็นหลักนะครับ ส่วนว่าการจะมีเลี้ยงสัตว์บ้างปลูกพืชอื่นเล็กๆน้อยๆบ้าง ด้วยสภาพของพื้นที่อุบลนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นเขตเกษตรใช้น้ำฝนนะครับ ก็จึง ทำให้เกษตรกรเนี่ย ไม่ได้ผลเต็มได้เต็มหน่วยนะครับ ทางกองทุนฟื้นฟูก็ได้เข้าไป แนะนำส่งเสริมให้ เลี้ยงสัตว์นะครับ ให้เลี้ยง วัว เลี้ยง สัตว์ที่มันเกื้อกูลกับระบบการเกษตรนะครับสำหรับสัตว์อื่นก็เลี้ยงเหมือนกันเราก็ส่งเสริม แต่ว่า ก็ชี้ให้เกษตรกรเห็นว่าอย่างเช่นเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรนี่ต้องเลี้ยงด้วยอาหารเม็ด ถ้าอาหารเม็ดแพง สินค้านั้นก็จะแพง ตามไปด้วยนะครับ ไม่ ทำให้ ไม่มีกำไรนะครับ อันนี้ก็ ทำให้เกษตรกรได้มองเห็นภาพนะครับ
ในฐานะที่ เป็นเกษตรกรนะคะพูดแล้วมันตื้นตันใจสมาชิก ทั้งหมด ได้ร่วมมือกัน เพื่อทำให้โครงการนี้สำเร็จ เป็นที่ยั่งยืน ต่อไปในรุ่นลูกรุ่นหลาน จะได้ยึดมั่น ว่าทางรัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งเรา แล้วก็ ท่านที่เป็น หัวหน้าอยู่จังหวัดนี่ ถ้าท่านเอาใจใส่ทุกคนแบบท่านผ่านนี่นะคะ กองทุนทุกหมู่บ้าน หรือแม้กระทั่งที่ไม่ใช่ สมาชิก ถ้าอยู่ในความดูแลของท่าน ทำตามท่าน แล้วก็มีความรักในเกษตรกรจริงๆรับรองว่าเกษตรกรทุกคน จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะแล้วก็ยั่งยืน
ในส่วนของสำนักงานสาขาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ภารกิจของกองทุนฟื้นฟูอำนาจเจริญวันนี้มีพนักงานอยู่ทั้งหมด 6 ท่านด้วยกันนะครับ เป็นพนักงานอยู่ 2 ท่าน แล้วก็เป็น ในส่วนของลูกจ้างอยู่ 4 นะครับ เต็มอัตรากำลังขับเคลื่อนงานภายใต้ กลุ่มองค์กรเกษตรกรทั้งหมด 495 กลุ่ม นะครับ ดูแลพี่น้องสมาชิกนะครับ ในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญอยู่ประมาณ 60,000 กว่าคน นะครับ สำหรับภารกิจในด้านการจัดการหนี้นะครับ กองทุนฟื้นฟูอำนาจเจริญนะครับ ได้มีการชำระหนี้แทนพี่น้องเกษตรกรไปแล้วตั้งแต่ณปัจจุบันนี้ 430 ราย นะครับ เป็นเม็ดเงินอยู่ประมาณ 30 ล้านบาทนะครับ เหตุที่พี่น้องเกษตรกรเป็นหนี้สาเหตุที่แท้จริงก็คือการไม่มีรายได้ที่จะไปคืนเจ้าหนี้ จึงถูกเจ้าหนี้นะครับดำเนินตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ภารกิจของงานฟื้นฟูก็เลยได้เข้ามาช่วยดูแลพี่น้องเกษตรกร นะครับ ในส่วนนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นภารกิจการชำระหนี้แทนเกษตรกรมันจะต้องควบคู่กันไปกับภารกิจการฟื้นฟูอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกร สมาชิกที่ได้รับการจัดการหนี้แล้วจะต้องเข้าสู่กระบวนการการฟื้นฟูทุกรายไป ในส่วนของปีงบประมาณนี้นะครับอำนาจเจริญได้รับการอนุมัติแผนโครงการประเภทเงินกู้ยืมนะครับ อยู่ทั้งหมด 7 กลุ่มองค์กร นะครับ ซึ่งเป็นเม็ดเงินอยู่ 3,300,000 บาทนะครับ เป็นโครงการเลี้ยงวัวเพื่อพัฒนาและขยายพันธุ์นะครับ งบประมาณ 3,300,000 บาททั้ง 7 กลุ่ม ซึ่ง ตัวแทนองค์กรก็มีความรู้สึกว่ายินดีดีใจมากนะครับ ไม่นึกว่าจะ ได้ขึ้นมารับมอบเช็คกับท่านประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นมิติเป็นความรู้สึกที่เขาบอกว่า กองทุนฟื้นฟูช่วยเหลือเขาแค่เฉพาะหนี้ยังไม่พอนะครับ จัดการหนี้เขายังไม่พอกองทุนฟื้นฟูยังช่วยเหลือสนับสนุนการส่งเสริมการฟื้นฟูอาชีพให้เขาอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็บอกว่า ต่อไปนี้นะครับ การรวมกลุ่มกันเป็นสิ่งที่เขาสำคัญที่สุดนะครับ ความเข้มแข็งของกลุ่มเป็นสำคัญที่สุดนะครับ ความสามัคคีเป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุด เขาจะพัฒนาอาชีพของเขา แล้วก็เขาก็จะ ยืนอยู่บนลำแข้งของเขาได้ด้วยตัวเอง นั่นก็คือสมเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟู
ดีใจมากเลยครับที่ได้โฉนดคืน ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้โฉนดคืนนะครับ เพราะว่าผมเป็นหนี้ หลายแสนนะครับ เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรกัน ไปยืมหนี้กู้สินเข้ามาทำ ไร่แตงโม มาทำไร่แตงโมเพราะติดหนี้เขาบางทีก็แล้งบางทีก็ฝนตกหนัก ก็เลยเป็นหนี้สะสมนะครับสำนักงานกองทุนซื้อหนี้ให้นี่โอ้สบายใจเลยผ่อนส่งเขา ปีละ 2,000 บาท
อ๋อปีละ2,000 บาทพ่อใช้เวลากี่ปีคะในการผ่อนส่งทั้งหมดเลย
ประมาณสัก 14-15 ปีนี่แหละครับถ้าเราไม่มีกองทุนนี่ หายหมดแล้วครับที่นี่ไม่เหลือเลยนะ นี่ดีใจมากครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอาไว้เราซื้อนี่ให้จนเป็นทรัพย์สิน ทุกปัญหานั้นมีทางแก้เรามาช่วยกันดูแลฟื้นฟูอาชีพทำกิน รวมกันก้าวไปให้มั่นคงในพื้นแผ่นดิน
กฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงเจาะเรื่องราวทุกปัญหานะครับที่ทีมงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเข้าไปหาพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อจะไปฟื้นฟูและพัฒนาให้พี่น้องเกษตรกรมีความยั่งยืนในชีวิตนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับที่เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมตลอดนะครับช่วงเวลาดีๆแบบนี้และที่สำคัญที่สุดครับสัปดาห์หน้าจะเป็นที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับที่เป้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตร
4สถาบันการเงินเนี่ย ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรก็ได้ 1สหกรณ์3ประเภทสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์ นิคม สหกรณ์ประมง
ครับ
อันนี้ได้สิทธิ์ขึ้นทะเบียนหนี้เลย กับอีกอันหนึ่งก็คือธกส.เพราะกรรมการวินิจฉัยมองแล้วว่าวัตถุประสงค์ของสถาบันการเงิน4แห่งนี้ก็คือ ให้สินเชื่อสนับสนุนด้านการเกษตรเป็นหลัก